สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการถ่ายไปเรื่อยนะคะ วันนี้นะคะเจนจะพาทุกคนไปนับสต็อกเช็ครถนะคะว่าตอนนี้เรามีรถอะไรบ้างคันไหนบ้างนะคะในช่างคะวันนี้เราจะไปเช็ครถกันกี่ที่คะ
5 ที่ครับผม
5 ที่งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงที่แรกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยจะไปนับรถกันแล้วค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ที่นี่เรามีรถกี่คันคะ
มีหนึ่งหางครับผม
มีแค่หนึ่งหางนะคะ สำหรับที่แรกนะคะ ก็มีแค่หางเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อกันที่ที่สองว่ามีกี่คันไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาถามฟองกันว่าแผนกไหนบ้างนะคะที่มีความเกี่ยวข้องในการนับรถในการนับสต็อกในครั้งนี้นะคะ
ก็มีหนูนะคะ บัญชีค่ะ แล้วก็มีนายช่างนายช่างจะรู้ว่ารถที่เอามาซ่อมที่อู่มีกี่คัน แล้วก็อยู่ในร้านที่จอดในร้านนะคะมีกี่คัน แล้วก็มีเลขาจะคอยมาดูว่าที่หนูคีย์ในสต็อกกับจำนวนรถที่มีจริงๆอะค่ะว่ามันจะเท่ากันไหมแล้วก็คอยรายงานหัวหน้าว่าโอเครถเราอยู่ครบนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือสรุปได้ว่ามี3แผนกนะคะ ก็คือแผนกช่างก็คือวิศวะนะคะ แล้วก็บัญชีแล้วก็เลขา ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็ครถที่ที่2กันต่อเลย อยากจะบอกว่าตรงนี้ ที่เขา ที่พี่เอกกำลังแพนไปนะคะ คือเป็นที่ส่งมอบรถของเขา ถึงแม้เราอ่ะส่งมาทำที่นี่ เขาก็ล้างรถเพื่อที่จะส่งมอบให้เราเหมือนกัน ประทับใจเหมือนกันนะ มันเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่เรารู้สึกประทับใจอ่ะเพราะแบบ เขายังล้างส่งมอบให้เราเลย เมื่อกี้นะคะเราไปดูในส่วนของรถ6ล้อตู้นะคะ แต่ตอนที่เราจะเข้ามาเช็คข้างในนี้เป็นส่วนของหางพ่วงนะคะ ก็คือเป็นตู้นั่นเอง จะมีประมาณ3ตู้หรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามเขาไปเช็ครถกันดีกว่า
Wow.
เมื่อกี้สังเกตว่าเขาเช็ครถกันยังไง ก็คือเขามีข้อมูลอยู่ในมือ แล้วเขาก็เช็คกับทะเบียนรถ แล้วก็ถ่ายรูปด้วย ว่าความคืบหน้าของคันนั้นกับทะเบียนนั้นอะ ไปถึงไหนแล้ว
5 6 7 8 9 10
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ที่3แล้ว ก็คือคันนี้เลย หาง เราลงไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า หมาของเขาถูกปล่อย ถ้าลงไปเราอาจโดนกัด เราก็เลยต้องพูดกันในรถ ไปเดี๋ยวเราไปต่อที่4เลย ไป และตอนนี้ก็ถึงที่ที่4แล้วนะคะ ที่ที่4มีอยู่2คัน คันแรกเลยก็คือคันตู้คันนี้
ตู้เราเหรอ
แล้วก็มีฟูโซ่1คัน เอา คันนี้ ตู้คันนี้ ก็เท่ากับว่าดัมฟูโซ่เรามี2คันใช่ไหม แต่คันนั้นถูกจองไปแล้ว แล้วก็อยู่อู่อีก1คันก็คือคันนี้
คันนี้ก็จองไปแล้วนะ
คันนี้ก็จองแล้ว
ของพี่นุ้ยคันหนึ่งของพี่หนึ่งคันหนึ่ง
อ่ะ ปิดการขาย และตอนนี้นะคะเราอยู่อู่สุดท้ายแล้วคืออู่ที่ 5 นะคะ อู่นี้มีทั้งหมด 4 คัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคันไหนบ้าง แล้วคันไหนอีก
สองคันหลัง
นี่มันน่ารักนะ
คันหลังวะ
คันไหนอีก คันนู้น ถ้าบอกว่ามีตู้หนึ่ง ดัมหนึ่งคอกหนึ่งแล้วก็หัวลากหนึ่งทั้งหมด 4 คัน ค่ะแล้วเราก็ถึงบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะมีที่จอดรถอยู่ด้วยกัน 2 ที่ ซึ่งอย่างที่บอกว่าบริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ การจัดการของเรานะคะเป็นระบบนะคะ มีการเช็คสภาพรถ มีการนำรถนะคะ ไปบิ้วไปทำที่อู่ที่เป็นมาตรฐานนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ให้นึกถึงเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ